สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมนะครับต้า phawubrunner นะครับในช่อง phawubrunner วิ่งสนุกสุขทุกก้าวกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆหลังจากหายไปนานนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็อยู่ในงาน วิ่งล้อมเมืองนะครับของกรุงเทพมหานครนะเป็นเขตหนองจอกนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศของงานวิ่งฟรี งานนี้วิ่งฟรีนะครับนิ้วใครเร็วสมัครทันก็ได้วิ่งนะครับเพื่อนๆ ก็มีระยะ 3K 5K แล้วก็ 10K ครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันนะครับไป
ก็ได้รับเกียรติจากคุณธนงศักดิ์สุภการนะคะ
ก็ยินดีต้อนรับนะทักทายแต่ละท่านนะปกติผมก็ไปเดินเขาเรียกอะไรความพร้อมของสุขภาพนะครับ อาจจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น
ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่น
ยกเข่าสูงๆฮะ
ปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น
น่ารักน่ารัก โอเคแม่บ้านเตรียมตัวรีบผ้า
จับเตารีดบิดเอวไปด้วย
ตอนนี้นะครับใกล้ช่วงเวลาปล่อยตัวนะครับนี่ผมได้มาคนเดียวนะมีแก๊งนะครับมีแก๊งวันนี้
ดีครับ
เห็นไหมนี่
อะไรนะอะไรนะเสื้อเขียว งูเขียวเสียวสถาน
นี่สมาชิกเราชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะแนะนำ
เจนี่ค่ะ
หนุ่มครับผม
หนุ่มนะครับ
น้อยครับ
น้อยนะครับ โอเควันนี้เรามากันสี่หน่วยนะครับ4หน่วย มาวิ่งล้อมเมืองกันนะครับของเขตหนองจอกนะครับ ใกล้ถึงเวลาปล่อยตัวแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยว รูทนะครับเราจะวิ่ง วนรอบบางกอกอารีนาหนึ่งรอบนะเพื่อนๆ
โอ้โหวันนี้เลย
แล้วเราก็จะวิ่งไป ทางถนนลำไทรนะ วิ่งเข้าไปนะแล้วก็ไปกลับตัวออกมา เราก็วิ่งไปที่สวนพระนครนะครับ รูทจะประมาณนี้นะเพื่อนๆ โอ้ สร้างบรรยากาศสร้างบรรยากาศ เหมือนบุรีรัมย์เลยนะครับ อันนี้คือรูทที่เราจะวิ่ง วนรอบ บางกอกอารีนาหนึ่งรอบนะครับ ก็มืดๆหน่อยเนาะนี่พอเห็นละ โอเค นะคอยดูแก๊งเราหน่อยนะโอ้ยน้อยไปนู่นนะ
ไปแค่ไปก่อน
เพื่อเราน่าจะมาเอาเวลานะ มาเอาซับหนึ่งไหม วิ่งให้สนุกวิ่งให้สนุก
น้อยก็จะเวลาไงครึ่งชั่วโมง
น้อยไปแล้วน้อยไปแล้ว เขาจะทำ sub หนึ่ง
แกวิ่งเร็วอยู่นะ
วิ่งตาม speed ตัวเองนะเจ๊
ไปเรื่อยไปเรื่อย
นี่ มาแล้วครับออกมา ที่ด้านนอกของถนนแล้วนะก็คือเราไปวน มังกรอารีนามาแล้วนะครับ
ทางซ้ายครับ
โอ้ยจัดไฟสวยมากเลย
ดี
ตรงนี้จะมีคาเฟ่ลับนะ ที่ผมชอบมานะเพื่อนๆกล้องเยอะจังเลยอ่ะขอสักตัวครับ มีน้ำนะครับ เอาเราไม่กินน้ำนะครับ
5 โล
เพราะว่ามัน เพิ่งโลเดียวนะเพื่อนๆ โอเค ตอนนี้ก็ เหลือเราสองคนนะ
โล่งแล้วโล่งแล้วโล่งแล้ว
เหลือเราสองคนเพราะว่า
เจนี่เลือกตามมา
เจนี่อยู่ข้างหลังเจ้าน้อยอยู่ข้างหน้านะครับ โอเค นี่ pacer 80นะครับ นี่ pacer 80 pacer 80ไปแล้วครับไป นี่บรรยากาศข้างหลังบรรยากาศข้างหลังเรา
80 120
นี่ สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้โห โอ้โหลีลาเร้าใจ <laughs> สุดยอดครับ ถ้าเป็น ระยะนะครับที่ ตรงนี้น่าจะเป็น3กิโลกลับตัวเนาะ โอเค10กิโลไปต่อนะครับ นี่นะครับในซอยลำไทรนะครับก็จะมี เพื่อนๆนะครับที่กลับตัวมาแล้วนะครับนี่ มากมายมากมาย เมื่อกี้ พี่นักวิ่งตะโกนว่า เราต้องไปกลับตัวที่หน้าโรงพยาบาลนะ โอเค ไปครับไปกันต่อ
น้อย
นี่ จะเป็นระยะ 10K กับ 5K สวนกัน
โอ้
ว้าวเด็กๆ
สุดยอดเลยนะเนี่ยสุดยอดเลย เร็วนั่นน่ะ
นี่เอาไปครับวิ่งเพื่อสุขภาพของจริง นี่นะมาเหสีพี่ล้วนนะครับ มาเหสีพี่ล้วน นี่ครับพี่ล้วนครับผมมาดูแลแล้วนะครับพี่ล้วน
เกือบจะโดนต่อว่าแล้วใช่ไหม
แต่ผมขออนุญาตแซงก่อนนะพี่ล้วน เอ้า ทำไมน้อยมาอยู่เงี้ย
หมด
น้อยคืออะไรครับ คุณบอกคุณจะทำซับหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ได้แล้วไปไกลแล้วครับ
เฮ้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะน้อย กลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะครับ หลังจาก น้อยนะครับ น้ำมันหมดนะครับ
น้ำมันหมดกลางคัน
นี่เราออกจากซอยลำไทรนะครับ ก็วิ่ง มุ่งหน้านะครับ เพื่อไป สวนหนองจอกนะครับ แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปข้างในสุดๆเลย แล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับ นั่นคือ route นะ นี่ ฝาเปิดแล้วนะครับ โอ้โหสายแข็งนะครับนี่นะครับดูนะครับ สายแข็งนะครับ โอ้โห พาวูบรันเนอร์เราเห็นแล้วเราต้องหลบเลยนะครับ เพราะว่า เราไม่กล้าจริงๆ สายแข็งนะครับ สายแข็งนะครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เหมียวค่ะ
เหมียวนะครับเหมียวสายแข็งนะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
สุดยอด นะครับ ผมก็ เห็นแล้วก็ไม่กล้านะครับ ไม่กล้ายุ่งจริงนะครับ เรา ไม่บังอาจนะครับกับสายแข็ง เป็นคนแถวนี้ป่ะครับ
ค่ะ
อ๋อ งานใกล้บ้านงานใกล้บ้าน นะครับ รายการนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ วิ่งเร็วอย่างเดียวนะครับ ต้องนิ้วเร็วด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตต้องดีด้วยนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม อยู่ที่นิ้วเลยนะครับ
เต็มเร็วมาก
เต็มเร็วเต็มเร็ว นะครับ วันนี้ก็มาวิ่งให้สนุกใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ไม่ได้ทำสถิติเนาะ
ไม่ค่ะ
โอเค
ชนะใจตัวเองค่ะ
ปกติระยะที่วิ่งนี้ส่วนใหญ่เท่าไหร่ครับ
5 โลค่ะ
อุ้ย5 โลมาวิ่ง10 โล สุดยอด โอ้ยได้ตรงนี้ได้ ใส่เสื้อด้วยนี่ไม่กล้าวิ่งตามเลย น่ากลัวมาก โอเค ขอบคุณนะคะ นี่ครับจุดรับน้ำ แต่เราจะผ่านเลยนะ เพราะเราเพิ่งกินมานะครับ ตอนโลที่3เนาะ <coughs> ตอนนี้ก็ถึง มหาวิทยาลัยมหานคร นะครับ นี่ ครับเรากำลังจะ เข้าไปที่สวน หนองจอกนะ อ้าว นี่เจออาจารย์ชัชชาตินะครับ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเมื่อกี้ไงย้อน
โอเควิ่งเร็ว
อาจารย์ แต่ก็วิ่งอยู่50 นาที โอเค เราวิ่งเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ไปวน สระน้ำเนาะ นะครับ แล้วก็วิ่งออกมา แล้วก็วิ่งยาวเลยคราวนี้
ก็จบ
ก็ไดเรก ไปที่เส้นชัยนะครับ โอเค นี่ข้างหน้าเรานะครับ เป็น pacer 70 นาที
ตอนนี้38 นาทีนิดเดียวจะถึงแล้วซูเปอร์แมนใจเย็น38 นาทีจะ6 โลแล้ว
pacer เรามาจากเพื่อนกันรันนิ่งนะครับ
ค่ะ เรา control pace ค่ะ ตอนนี้6 กิโลจะ3
สุดยอดครับ วิ่งชิวมาก
ใครวิ่งเร็วกว่านี้นำหน้าเลยค่ะแซงได้แซงเลย สู้ๆนะคะทุกคน
วิ่งเร็วแซงไปเล
ไม่วิ่งเร็ว
จบแบบไม่
นี่นะครับ ขาแรงของเราหนองจอกครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เจินค่ะ
อะไรนะ
เจิน
เจินนี่นะครับ
วิ่งเก่งนะเนาะ
วิ่งเก่งวิ่งเก่งเป้าหมายวันนี้เป็นไงครับ
วิ่งเรื่อย
วิ่งเรื่อยๆชนะใจตัวเองเนาะ โอเคนี่ครับวิ่งสวยนะครับพี่คนข้างหน้าบอกผมว่าให้ช่วยสัมภาษณ์หน่อยนะครับ พี่จะไปนั่งกอดูหลายรอบผมดูทรงแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวิ่งกันสนุกกันครับ นี่นะครับเราก็วิ่งออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ เป็น ถนนเลียบวารีเนาะ โอเค วิ่งมานิดเดียวนะเพื่อนๆแล้วก็ เลี้ยวขวาเลยเพื่อกลับเข้าไปในสวนใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค โอ้ยเพื่อนเต็มเลย นะครับ โอ้รายการหนองจอกนี่ไม่ธรรมดาจริง
หนองจอกไม่ธรรมดา
สุดยอด เนี่ยโอ้โห สวนหนองจอกนะครับนี่แจกเทคโนโลยีอีกแล้วนะครับ เทคโนโลยีที่ทันสมัยสุดในโลก นะครับยางวง <laughs> เอาหน่อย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  เท่าไหร่แล้วตอนนี้
5.59
ไปอีกเยอะเลย
ไปอีกเยอะ
สู้ๆ เดินทำไมนะเดินทำไม อ๋อรอ ครับนี่ออกมาแล้วนะครับออกมาที่ถนน เชื่อมสัมพันธ์นะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปที่บางกอกอารีนา น่าจะต้องวนรอบบางกอกอารีนาอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆแล้วก็เข้าสู่ finish line นะครับ ไป ตรงนี้จะเป็นทางแยกนะครับ10 โลจะตรงไปนะครับ
5 โล 10 โลตรงไปก่อนนะครับ
ครับ5 โล 10 โลตรงไปก่อน โอเค เราจะไปวนใน บางกอกอารีนาหนึ่งรอบก่อนเข้า finish line นะครับ รอบที่2นะครับ เราจะวนในสวนใน บางกอกอารีนานะครับเพื่อนๆก็วนหนึ่งรอบนะแล้วก็ไปเข้าเส้นชัยข้างหน้านะครับ โอเค อันนี้นะครับเรากำลังจะออกจากบางกอกอารีนาคราวนี้เราจะเลี้ยวขวานะเพื่อน เพื่อเข้า finish line นะครับ โอ้โหกองเชียร์นี่เยอะจริงๆ
โอ้โห
โอ้สุดยอด โอ้โห รายการนี้นี่ สนุกสนานนะเพื่อนๆนี่ข้างหน้าเรานะครับเป็น finish line ไปครับ finish line
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพจไหนนี่ เพจไหนปัญจาต้านี่
ไม่รู้
โอ้โห
ไปครับไป
โอ้โห
ตามมา เราต้องเข้าทางซ้ายนะเพื่อนๆ
สแกนแล้วดูที่พื้นได้เลยเหรอ สแกนแล้วไปดูที่พื้นได้เลย
นี่
ได้แล้วนะ สแกนขอโทษครับเชิญครับผมสแกนได้เลยครับ5 โลชายครับรายงานตัวด่วนจะหมดเวลาครับ5 กิโลชายครับ
เย้ เย
สแกนเลยครับสแกนเลยครับ
้
มีของรางวัลนะครับจักรยาน2
นะ
ล้อ
นี่
ล้อเดียวไม่ให้ให้2 ล้อนะครับจักรยานนะครับสแกนได้เลย
โคตรมัน
ไม่ได้ครับต้อง2 ล้อ
1 ชั่วโมง 8 นาที10 โล 35พอกันแหละ
ล้อเดียวต้องแบ่งกัน2 คน
6
ถูกต้องไหมพี่สแกนได้เลย
อันนี้จะเป็น QR code ประเมินผลนะครับนี่ อ๋อเยี่ยมมากเลยนะครับ
ครับผม
โอเค เราจะไปรับเหรียญ 10K กันนะครับ นี่นะครับป้าย 10K นะครับ
เช็คบิลนะคะ
ขอบคุณครับนี่ดูแลดีมากเลยนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับ ไปครับ นี่ก็จะเป็นพวก นักวิ่งที่เข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่ครับวิ่งหนีเรานะครับไม่ยอมให้เราเหยียบหางนะครับ
เร็วมากเลยเร็วเร็วนั่นเนี่ย
เร็วมากครับไม่ยอมให้เราเหยียบหางขึ้นจบมาเลยครับ1 ชั่วโมงเท่าไหร่ถึงไหม
1 ชั่วโมง8ครับ
1 ชั่วโมง 8 นาทีสุดยอดนะครับโอ
อะไรเรียกกันเนาะ
้ ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน1 ชั่วโมง
เขามีหางด้วยนะเพื่อนๆดู
หางด้วย
เป็นไดโนเสาร์ที่มีหางนะครับแต่วิ่งเร็วมากสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเจอกันงานต่อไปครับ ไปครับนะไป หา เขาให้เรามาอะไรอ่ะ
ยังเลย
น่าจะเป็นของนะครับ นี่นะครับนี่เจ้าถิ่น
พอล้อมเมือง
หนองจอกเรานะครับวิ่งไม่รอเรานะครับนี่พี่คนนี้วิ่งไม่รอเรานะครับให้เพื่อนๆเป็นพยานนะครับ
มัวแต่คุยกับสาวอยู่เนี่ย อย่าไปตัดออกนะอย่าไปตัดออกนะ
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
อย่าไปตัดนะ
อย่าไปบอกไม่ครับไม่ใช่ความจริงคือพี่เขาวิ่งเร็วครับผมวิ่งช้านะครับ
โอเคครับโอเคสุดยอดมากเลยครับผมยินดีด้วยครับ
นี
มาหลังมาหนองจอกใหม่นะ
่ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เขานะครับยุให้ผม ไป แวะคุยกับสาวๆนะครับ เพื่อสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้นะครับเนี่ยทำให้ผมวิ่งช้านะเพื่อนๆ <laughs> โอเคเราไปดูงานครับเขาจะแจกอะไรบ้างน่าจะเป็นอาหารการกินนะครับไปดูกัน ยังไง เท่าไหร่
5 โลแรก ไหวครับแต่5
เป็นไง
โลสุดท้ายจะตาย
ฮะเอ้ยจะตายเลยเหรอเมื่อกี้เห็นวิ่งเร็วอยู่จบมาเท่าไหร่
เวลา50 นาที 47 วิ
50 นาที 47 วิ
ระยะ
สุดยอดนะครับ
10.33 กิโลครับ
10.33 นี่ลูกศิษย์ผมนะครับ ซึ่งอาจจะห่างหายการวิ่งไปสักระยะหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ยังทำ50 นาทีเป็นขนมเห็นไหมครับเพื่อนๆสุดยอดขาแรง
แต่ก็ยังวิ่งจบ
ยังวิ่งจบโอ้ยจบอยู่แล้ววิ่งเร็วมากนะครับตามไม่ทันเลย นี่ยินดีด้วยยินดีด้วยเดี๋ยวไปฟิตซ้อมใหม่นะครับ
ครับ
เคยทำสถิติต่ำสุดเท่าไหร่นะ
41 นาที 13 วิครับ
41 นาที 13 วินะครับนี่ต้องจับตามองนะนี่คุณวุฒินะครับคุณวุฒิโอเค นี่นะครับ Zero Waste Zero Waste นะครับ
สวัสดีค่ะจากบริษัท
มีการนำกลับมาใช้ใหม่นะ สุดยอดครับผม
เราไปรีไซเคิลต่อค่ะหมายถึงให้กับบริษัทรีไซเคิลค่ะ
สุดยอดครับรายการนี้ดีมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับท่านแซกนะครับขาแรงประจำกลุ่มเรานะครับแอบมาไม่บอกใครนะครับตอนแรกก็จะไม่มาใช่ไหม
ออกกาพี่ตอนแรกว่าจะมาเป็นไข้ไง
แต่มาพอดี เท่าไหร่ได้ดีอันนี้
49 49
49 นาทีโอ้ซับ50นะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดไม่โผล่ไม้เห็นเลยนะครับนี่ไปแอบซุ่มวิ่งที่ไหนมานะครับ สุดยอดครับเสียดายครับวิ่งตามไม่ทัน
ครับ
โชคดีนะครับเขาบอกว่าให้ถ้ารับข้าวให้เข้ามาเลยเนาะไม่ต้องเอาคูปอง ก็งงๆหน่อยนะด้วยความที่คนเยอะนะครับเห็นพิธีกรประกาศว่า เรา 3,000 คนนะเพื่อนๆ3ระยะนะครับ 3K 5K 10K นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็งานสนุกสนานนะ ก็ถือว่าจัดได้น่ารักดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราหาเสบียงก่อนนะดูว่าจะมุดไปยังไงนะเพราะว่าแถวยาว
แตงโมเหรอ
ท่านน้อยเป็นไงครับเวลา
เวลาชั่วโมง17ครับ
ชั่วโมง17
ตั้งใจไว้67 เลยไป10 นาทีหมดแรงครับ
เลย 10 นาที
ครับผม
โอเคอันนี้คนที่3เข้ามาก่อนเจนี่ไหม
ก่อนเจนี่ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินตามหาเจนี่กันนะครับโอเค
ผู้ร่วมกิจกรรม
นี่เจนี่ของเราครับเจนี่ของเรา
ถ้าหากมาที่หนองจอกแล้วไม่ได้ขึ้นซาเล้งนี่ถือว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึงนะมาไม่ถึง
มาไม่ถึงหนองจอกเลยสองแถวเอ่ยซาเล้งเอ่ยต้องได้ใช้บริการ
ใช่ครับ
เป็นไงเป็นไง
แถวหนึ่งครับเนี่ยสองแถวก็มี
เหนื่อย สุดๆแต่ได้นะ
ได้จับเวลาเปล่า
ซาเล้งก็มาขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอบคุณมากมาก
เกินเป้า
ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น
ร่วมด้วยช่วยกัน
เราตั้งไว้90 นาที
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ไป
ซาเล้งของเรามี
รับเหรียญก่อนรับเหรียญก่อน
ร่วม ให้บริการครั้งนี้ถึง50 คันเลย
ครับจบไปแล้วนะครับกับงานวิ่งล้อมเมืองนะครับของเขตหนองจอกนะครับก็ รายการนี้นะครับแข่งกันที่จัดที่สนามบางกอกอารีนานะครับเป็นจุดจัดงานนะครับ เดี๋ยวจะไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆเรานะครับว่า รูทนี้นะครับงานเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนะครับกับงานฟรีนะครับที่ไม่ใช่แค่วิ่งเร็วแต่ต้องนิ้วเร็วด้วยนะครับเพราะว่าต้องสมัครให้เร็วนั่นเองท่านน้อยก่อนครับเป็นไงมาวันนี้
ครับผมวันนี้วิ่งสนุกเลยครับงานจัดได้ดีเลยครับจัดได้น่ารักมากการปิดถนนเจ้าหน้าที่ดูแลดีครับ
ท่านน้อยเนี่ยเคยไปบุรีรัมย์เป็นไงมีความคล้ายบุรีรัมย์ไหม
ครับ ครับคล้ายๆกันเลยครับกองเชียร์ ของ
กองเชียร์ของหนองจอกเนาะเขาก็จะแบบคึกครื้นแบบตามจุดต่างๆซึ่งระยะแค่10
ใช่ครับ
กิโลเมตรนะเพื่อนๆแต่ว่ามีจุดที่เป็นเหมือนให้กำลังใจนักวิ่งอ่ะตลอดทางเลยนะ
ใช่ครับ ครับครับหลายจุดเลยครับ
เยอะมากเลยก็
ก็
ลักษณะเหมือนกับบุรีรัมย์
คล้ายๆบุรีรัมย์ครับ
คล้ายๆกับบุรีรัมย์ซึ่งปีนี้ท่านน้อยก็ลงบุรีรัมย์เรียบร้อยนะครับ 42K นะครับเจอกับท่านน้อยได้นะครับน้าหนุ่มว่าไงครับวันนี้สนุกไหม
ก็สนุกครับผมวันนี้ผม สนุกดีวันนี้โอเคครับ
บรรยากาศงานเป็นไงครับจัดดีไหม
บรรยากาศงานก็จัดดีโอเคครับผมวันนี้ ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะ
ครับผม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานฟรีที่จัดได้ดีงานหนึ่ง
ครับโอเค
ดีมากเลย
ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเจองานฟรีที่จัดได้ดีแบบนี้พูดตรงๆนะ
ครับผม
แต่ที่ผมเห็นอาจจะมีข้อบกพร่องนิดนึงของงานนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของอาหารการกินผมว่าคนมันเยอะ
ครับใช่
3,000 กว่าคนนะเพื่อนๆระยะ 3K 5K 10K รวมกัน 3,000 กว่าคนซึ่งเมื่อกี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็มีนักวิ่งที่มาแนวหลังเนาะก็อาจจะอาหารมีไม่ครบทั้งหมดเพื่อนๆแต่ว่าก็คงไม่อดหรอกแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ครบเหมือนกับคนที่มาแรกๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของคนจำนวนมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่างานเนี้ยงานฟรีเนาะเพื่อนๆแล้วก็ของแจกเยอะแยะนะมีทั้งอะไรนะผมเห็นยาเยอะเต็มเลยนะ
ครับ
ยาก็มี
มีครับมียา
เพราะ
มีโพคารี่ด้วยโพคารี่
มีโพคารี่ด้วยนะครับ
มียาด้วย
ใช่ใช่นี่โอ้โหเพื่อนอันนี้เจ๋งมากมียาด้วยนะเพื่อนสุดยอดเลยอ่ะ
ยาโรคกระเพาะ
เพราะนั้นเอาจริงๆแล้วโดยรวมงานนี้ถ้าให้คะแนนนะผมให้ 9.5 เต็ม 10 เลย ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ผมให้10เลยแล้วกันให้10เลย
โอ้10นะหนุ่มเท่าไหร่
95ผม
95
9.5 โอเคเฉลี่ยแล้วก็
ครับผม
9.75 แล้วเห็นไหมเพื่อนๆเพราะนั้นเป็นงานฟรีที่กรุงเทพมหานครจัดได้ดี
ครับผม
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ
อยากให้มีอีกต่อไปเรื่อยๆครับผม
อยากให้มีอีกนะ
ครับผม
จะได้มารวมพลนะวันนี้เราก็เจอ
ครับผม
FC หลายๆท่านนะครับที่ติดตามช่องพาวูบอยู่ก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็
มาติดตามกันเยอะอยู่
วันนี้ก็ได้ทักทายหลายท่านเลยนะครับก็มีทั้งที่อยู่หน้ากล้องและหลังกล้องด้วยนะครับก็ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจที่เจอเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ในงานหน้านะครับบ๊ายบาย